เอาเลยครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมเองนะครับBAW GAMER เองนะแล้ววันนี้นะครับผมก็มาอยู่ในเกม Far Cry 4 นะครับ ฮะเสียงอะไร นั่นมัน ตัวเหี้ยอะไรวะหมาเหรอ นะครับตอนนี้ผมมาอยู่ในเกม Far Cry 4 นะก็ ผมก็เล่นได้ สักพักแล้วนะครับ ก็คือผมก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับก็เล่นไปเรื่อยๆนะ โอ๊ยทำไม เมื่อกี้ผมลงจอดนะครับผม ลงจอดไม่สวยเท่าไหร่ <laughs> ได้ไหม
<laughs>
โอเคนะครับก็คือ เดี๋ยวผมทำภารกิจดีกว่าแบบ โอเค ก็คือ ผมก็เล่นได้สักพักแล้วนะฮะ สักพักแล้วแหละก็ ความจริงผมอัดคลิปตอนที่ผมเล่น ไม่นานนะแต่ ก็คือแต่ คลิปไฟล์มันเสียนะครับก็เลยอด เลยนะ นี่ผมก็มาเล่นอีกนะครับ โอเคนะครับผมทำภารกิจนะครับ
Go ahead.
Ajay, some packages were dropped in your area. Sending you the coordinates now.
เดี๋ยว เช็คของก่อน ของไม่เต็มใช่ปะ โอเคของไม่เต็ม นะครับสามารถเก็บได้นะ
We need you to grab the packages before the governor
โอเคครับผมเราทำ ภารกิจเลยนะโดยนั่งหอไปนะครับเราผมจะไม่นั่งรถเด็ดขาดนะครับเพราะว่า
You got it.
มันเสียเวลานะครับแล้วมันแบบ เสียเวลานะครับไป ก็คือ เดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัติเลยแล้วกันนะครับก็คือที่ผมซื้อเกมนี้ไม่ได้เนี่ยครับเพราะว่า พี่ของผมเนี่ยนะครับพี่ที่รู้จักกันเนี่ยเขาซื้อ เขาไม่ได้ซื้อแหละเขาชวนผมมาเล่นเกมนี้นะครับซึ่ง เขาชวนผมมาเล่นเกมนี้แล้วก็เขาก็ออกเงินให้ผมนะครับนิดนึง แล้วก็ตอนนั้นมันเป็นช่วงลดราคาด้วยนะครับผมก็เลยสามารถซื้อได้นะถ้าผมซื้อเนี่ยมันก็แพงนะครับ800 บาทอยู่นะ โอเคนะครับเรามาทำอะไรที่นี่เอ่ยโอเคครับมาเปิดของนะ โอเคทำภารกิจนะครับ ปล้น
I got the first package.
ก่อน
Great. One more to go.
เดี๋ยวมีกล่องนึงขอเปิดก่อน ตรงไหนเอ่ย ตรงไหนเห็น ตรงไหนวะ ชิบหายแล้วเธอตรงไหนวะเธออ๋อ โอเคนะครับเดี๋ยวไปจุดเลยนะครับตอนที่มันบอกนะแล้วผมไปจอดแล้วทำไมไกลเนี่ย ตอนแรกผมนึกว่าจะมีศัตรูหรืออะไรอยู่นะครับ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว โอเค <laughs> ไปครับผมอีกจุดเลย ตรงนู่นเลย ง่ายๆนะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมจะไปเปิดเสาสัญญาณอีกจุดหนึ่งนะครับในคลิปนี้นะ ผมจะเปิดแมปนะ จะได้ไปได้ไกลๆหน่อย โอเค โดดเลย ไว้ ลอยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย แล้ว reload ทำไมเธอ reload ทำไมเธอ อ้าว ไอ จะตาย <laughs> ผมก็ยังไม่ชินกับเกมนี้เท่าไหร่นะเพราะว่า ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งอ่ะที่ไม่เล่นเกมแนวเนื้อเรื่องมาก่อนเกมแนวเอาตัวรอดเกมอะไรแบบนี้ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับก็ที่ผมมาเล่นได้ก็เพราะ พี่คนที่ชวนผมเล่นนั่นแหละ เอาหนังมา
Ah.
เป็นเนื้ออะไรเอ่ย มาป่าเลยโอเคนะครับเอาของก่อน โอเค
All right, I got them all.
ฮะอะไรอ่ะ ชิบหายต้องรีบนะครับต้องรีบไปแล้วหนึ่งนาทีไป มันไปส่ง quest อ่ะ ไปเลยโอ้ยติดโอ้โหรีบไปไหนทำเธอรีบไปไหนอ่ะ ไปเร็ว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  โอเคนะครับอยู่ด้านล่างนี่แหละ เป็นถ้ำหรือเปล่าใช่ โอเค กด E ไปกด F ทำไมล่ะ ไปส่งของนะครับ
Well, here are your packages.
เอ้ยดีเว้ย
The Golden Path continues to be in your debt. I'll let the people in charge know what you've done for us.
โอเคครับผมเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ เดี๋ยวดูแมปก่อนดีกว่านะครับมีอะไรทำไหมเอ่ย ผมสามารถ fast travel ไปตรงนี้ได้นะ ผมไม่เปิดแมปดีกว่าเสาสัญญาณที่ใกล้ที่สุดนะครับ อุ้ย อยู่ไหนอะ โอเคครับผมเดี๋ยวสูงๆเลยดีกว่านะครับเสาสัญญาณที่ใกล้ที่สุดนะครับคือตรงนี้นะครับ ใครเราจะข้ามวนตรงนี้ดีกว่านะครับเนี่ยวนอย่างนี้เลย โอเคนะครับไปตรงนี้เลย มาร์กเอาไว้ ขึ้น let's go เอ้ยเดี๋ยวกด E ทำไมเนี่ยเอ้ย กด spacebar สิ โอ้โหลูกเก็บเหมือนกันนะเธอ ใครเข้าไปทางซ้ายดีกว่านะครับ แล้วมันจะติดไหมอะ ไม่แหละ โอเค ไปทางนี้ <laughs> ไปไม่ได้นะครับสูงเกินนะ ดูเครื่องบินเด็กมีแต่โครงนะครับ ไม่ใช่เครื่องบินแต่คอ มีแต่โครงไอ้บ้า โอ้สูงไปอีกสูงไปอีกสูงไปอีก ผมต้องอ้อมไกลเลยครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว สีม่วงม่วงมันคืออะไรเอ่ย สำรวจให้ทั่วนะครับ มันคืออีเวนต์นะครับ โอเคเป็นอีเวนต์เล็กๆน้อยๆนะ ไป อ้าว เอาอันนี้คนเอาโอ้เดี๋ยวนึกว่าพันธมิตร นึกว่าโอ้ยเดี๋ยว นึกว่าพันธมิตรเอาไม่ตายอีก ขอโทษนะขอโทษ เนี่ยแหละผมยังไม่ชินนะครับผมยังแบ่งแยกไอ้พวกเรากับพวกมันเนี่ยไม่ได้นะ เพราะผมมี skill ให้ craft เพิ่มนะ อันไหนเอ่ย อันนี้แล้วกัน โอเค บนก่อน โอเคนะครับผมว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย ปืน โอเคนะครับผมว่าก่อนหน้านั้นก่อนที่จะไปเปิด map นะครับผมขอไป ตรงนี้ก่อนฮอไปแล้วกัน เชียหมากูดีกว่าเฮ้ย ขอหนังหน่อยนะครับ ผมจะเอาไปครับ หนังหมาทำอะไรได้อะ โอเคมันครับได้นะครับหมาโชคดี โอเคนะครับ โอเคแล้วก็ มาไหนดูซิเราครับอะไรได้บ้างนะครับ โอเคนี่ไงหนังหมานะครับที่ผมบอก หนังหมาเลยทีเดียวเชียว เอาแล้วนะเฮ้ย โอเคนะครับส่วนไอตัวนี้มันชื่ออะไรไม่รู้จะไม่ได้นะครับขาดอีกอันนึงนะครับก็คือ เดี๋ยวเราก็ไปหาได้นะครับตรงนี้แต่ก่อนอื่นนะครับขอไปตรงนี้ก่อนละกัน ไป ผมขอเอาของไปขายก่อนนะครับ เดี๋ยวเผื่อทำภารกิจอะไรพวกนี้ของมันจะได้ไม่เต็มเนาะ แล้วเดี๋ยวพ่อบ้านเอ้ยไม่ใช่แหละ พ่อค้า ไม่รู้ ไว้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 โอ้โห เครื่องบิน พุทธอ พ่อค้า ของหน่อย ไป ขายก่อนนะครับอะไรที่ไม่จำเป็นเนาะ ชึบชึบ ชึบ โอเคนะครับประมาณนี้แหละโอเค อุ้ย เงินเต็มอ่ะ เงินมันเริ่มตันแล้วนะครับ ผมต้องหาเรื่องใช้เงินหน่อยเหรอ หาเรื่องใช้เงินก่อน โอเค วีปอน ผมจะซื้ออะไรดีเอ่ยเผื่อได้มาเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ผมได้ซื้อไปแล้วนะ ซื้ออะไรดีเอ่ยปืนที่สามารถซื้อได้นะครับ ปืนนี้ปืนนี้ ปืนไหนอีกซื้อได้ ผมซื้อหมดเลยดีกว่าอะ ไป สวย โอเคนะครับผมไม่สามารถเปลี่ยนได้นะนี่ผมยังไม่ปลดล็อกนะครับเนี่ยผมที่ผมจะเอาเนื้อสัตว์เนี่ยมาทำนะครับก็ประมาณนี้แหละ โอเคครับบ๊ายบายครับผม ไปครับ ไว้เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวผมไปที่ก่อนดีกว่านะครับผมจะขาดนึงใช่ไหมเดี๋ยวผมไปตรงนี้นะครับน่าจะมีให้ผมอยู่นะ เดี๋ยวผมไปหาก่อน น่าจะมีให้ผมอยู่แหละ โอเค น่าจะมีแล้วนะ เอ้ยถูกปะเนี่ยถูกปะเนี่ย เดี๋ยวผมลองจอดแถวๆนี้ดูหน่อยนะครับ หาก่อนเนาะ ไม่ต้องมีสิครับตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งเหอะ จะได้คราฟสักทีเหอะ ไม่ไหวแล้วต้องการแบบปืนเพิ่ม นะครับ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอะไรมันจะสปอนเอ้ยเจอแล้วโอ้ย สวยขอบคุณมากครับ เตะซ้ำด้วย ครับผมเฉือนเนื้อมาเลย ปึ๊บแล้วก็ reload ก่อน ช่างมาเถอะเหมือนได้ยินเสียงอะไรเมื่อกี้ ครับนะครับโอเคเราครับได้แล้วนะ น่าจะเก็บอาวุธเพิ่มนะเพราะว่าเนี่ยมันเป็นอะไรอะใส่อาวุธอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวผมจะลองไปดูแล้วกัน ไป พ่อค้าเดี๋ยวหาพ่อค้าก่อน I want to พ่อค้า แต่ เมื่อกี้ทำไมทางไหนนะทางนี้เนาะ พ่อค้าหายอ่ะ แต่ช่างมันเถอะไป <laughs> ฟาดเท้าเพียวไปเลย เพราะเดี๋ยวยังไงผมก็ต้องไปแถวๆนั้นอยู่แล้วนะก็ ไหนเอ่ยครับคุณ ไปครับผม เซล ทำไมล่ะบายดิ นี่ผมสามารถใส่เพิ่มได้ยังอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันนะ อ๋อนี่ไงได้แล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวดูหาปืนก่อนนะ ปืน ไหนดีเออสองปืนนี้นะครับ เอาปืนนี้ดีกว่า โอเคนะครับเป็น ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันแบบ มันสามารถ ซื้อของแต่งปืนยังไงอะแบบ ผมก็ไม่รู้นะครับแบบมันสามารถซื้อของแต่งปืนยังไงนะแต่ก่อนอื่นนะครับขอถลุงเงินก่อนนะ skin เท่ๆเลย skin เท่ๆเดี๋ยวไม่ skin สีดำด้วยเหรออ๋ออันนี้ skin แบบแนวเหล็กๆนะครับ อันนี้เป็น skin สีดำ ขอแบบเท่ๆเลย สีอะไรดีสีแดงละกันนะครับ 80,000เลยนะเธอ แพงเกินนะเธอ สีแดงละกัน โอเค สวยงามนะครับนะผมมีซองด้วยนะแต่ผมว่าคงไม่ต้องใช้ระยะประชิดหรอกโอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าผมจะ craft อีกอันนึงนะครับจะให้ครบ4นะ ผมก็ต้องใช้เนื้อ horny นะมันเป็นเนื้อของตัวอะไรวะเดี๋ยวดูก่อน เนื้อของตัวอะไรวะ ตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรครับท่าน เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยอันนี้ผมไม่รู้อ่ะ ชิบหายแล้วไงท่านผู้ชม ฮอนนี่ฮอนนี่หรอ ชิบหายแล้วว่ะไม่รู้อ่ะ เฮ้ย มันคือตัวอะไรกันนะครับใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะครับใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะ อันนี้เราผมไม่ดูจริงๆนะมันตัวอะไรอ่ะ นะครับช่างมันเถอะ ไหนเราสามารถซื้ออะไรดีขอเงินขอทุลุนเงินนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมีเยอะเกิน นะ หาซื้อของดีกว่า Body Armor เอ้ย อ๋อเป็นเกราะนะครับสวย 20,000 หายวับไปกับตา โอเคนะครับปึ๊บ ปึ๊บโอเคขอถลุงเงินเลยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมต้องการใช้เงินได้เยอะๆนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ มันคืออะไรครับ วิงเซส อ่ะซื้อมาก่อนละกัน เพราะตอนนี้ต้องขอถลุงเงินนะ เงินมันเยอะเกิน ไป เดี๋ยวก่อนนะเธอ ขอถือปืนนี้ละกัน ปืนทองอารามเลยนะครับเนี่ยผมอุตส่าห์เลือกมาเลยอ่ะ เดี๋ยวมีอะไรทำอีกเอ่ย ดูก่อนนะครับนี่ยังไงตรงนี้มีภารกิจอยู่นะเดี๋ยวผมไปทำดีกว่านะตรงนี้ เดี๋ยว ทำไมมันไม่ให้ใช้ทางเนี้ยแต่ไม่ต้องอะไรหรอกครับผมต้อง อะไรทำไมมันกระพริบกระพริบอะเอา search ได้อ่ะเฮ้ย มัน search ไปเลยนี่หว่าถ้าจะไม่ผิด ตรงเนี้ย search ได้ไหมอ่ะ search ได้เฉย ไปครับผม เอ้ยกระสุนกระสุนกระสุนลืม ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องแบบทำแอนิเมชันเปิดประตูวะ ไม่เข้าใจจริงๆเพื่ออะไรอ่ะแต่แทนที่ว่าจะให้ผู้เล่นเดินเข้าออกได้อย่างง่ายๆนะครับแต่ เพื่อ เกมนี้ภาคนี้นะครับมันสามารถเล่น co-op ได้ด้วยนะแต่ผมไม่มีเพื่อนเล่นอ่ะ ใครมีเกมนะครับอยากเล่นก็ มาเล่นกับผมได้นะครับ ว่างๆอยู่เลยพรุ่งนี้ช่วงนี้โอเคไปด้านหน้าเลยนะครับทำภารกิจก่อนนะ ไว้เธอ กระตุกกับเธอ เดี๋ยวเหมือนมีเสียงแต่ ไม่ต้องสนใจนะครับภารกิจของเราคือเป้าหมายสูงสุด โอเค ด้านหน้าเลยนะครับอีกไม่ไกล เฮ้ยใกล้เสาสัญญาเลยอะไอเสาสัญญาที่ผมเพิ่งมาเปิดนี่หว่าถ้าจำไม่ผิด <laughs> เป็นเสาสัญญาณเดียวนะครับที่ผมลักไก่เอานะก็คือเอาฮอเนี่ยไปจอด ด้านบนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวมีฮอเทม ไป ภารกิจนะครับภารกิจนี้ถ้าจะไม่ผิดเดี๋ยวผมเคยทำแล้วเนี่ยแต่ผมพลาดไปนะครับมันก็เลยแคนเซิลมา
Come in, please.
โอเคนะครับ
Come in, please.
ไป
I'm sending you the coordinates for the new drop sites.
อันนี้ น่าจะเป็น
Grab the packages before the governor's men reach them.
ช่วยตัว ประกันนะครับถ้า จำไม่ผิด
Governor's men?
Paul Harmon on Noor. Whoever is in charge of that region, I'm talking about their forces.
นะครับน่า จะเป็นการ ช่วยตัวประกันเนาะ เดี๋ยวผมขอเอาภารกิจนี้เสร็จนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอลานะครับ
Over and out.
น่าจะเป็นช่วยตัวประกันนะถ้า ใช่หรือเปล่าอ๋อเป็นเสืออะไรสักอย่างอ่ะ เพราะผมทำแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีศัตรูอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ 2-3 คนนะ ไป ครับเสือเดี๋ยวให้เสือมาเล่นงานในพวกเวนนี่ก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยว ไป เดี๋ยวให้มันกัดก่อน ไป เชี่ย เออตายสวย โอ้โหรีก็ reload นานนานมากเลยเธอ ไปเสือเนื้อเสือก่อน
Yeah.
โอเค แล้วก็เปิดกล่องทุกอย่าง กล่องอยู่นี่โอเค แล้วก็ โอ เค
I got the first one.
อ้าวเก็บไม่ได้อ่ะ
Good. Keep going.
เดี๋ยวผมก็เปลี่ยนปืนก่อนนะเป็นถือนี่โอเค เราจะลาจากไม่ได้นะครับถ้าเรายังไม่ ปล้น โอเคเดี๋ยวปล้นตัวนี้ก่อน โอเคนะเดี๋ยวต้องไปอีกจุดหนึ่งนะครับ โดยฮอของเรานี่เองนะครับ โอเคไป ปึ๊บ เอาตัวสิเธอ ไปโอ้ ตรงไหนครับตรงไหนครับตรงนี้โอเคโอ้ย ตรงนั้นเดี๋ยวผมจะจอดประมาณ ตรงนั้นนะครับเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะมีศัตรูอยู่นะแล้วก็มันทำให้ผมตายรอบนึงด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวมันจะมีกำลังเสริมมาช่วยเรานะครับ เดี๋ยวผมจอดที่สะพานนี้ก็แล้วกันนะ โอเคตรงนี้ ชิบหายมันเห็นอาเกจอดแม่งเลย <laughs> ครับผมนี่กระสุนนี้เลย ไปครับ บวกมาเลย ตรงไหน ตาย สวยตรงไหนอีก ครับผมทำยังไงต่อครับ ของเหรอ อะไรอ่ะ อ๋อของ โอเคนะครับแล้วก็ ศัตรูมันมาเพิ่ม triple kill triple kill เลยเธอ แม่ ขอ search หน่อยครับขอ search หน่อย search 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 อะไรครับอีเจมีปัญหาครับ โอ้ยนะครับทำอะไรต่อเอ่ยไอวงกลมสีฟ้าเนี่ยเรือ เดี๋ยวดันอ๋อ การดันเรือนะดัน ลงน้ำไปเธอลงน้ำไป นั่งเรือดีกว่าไหม เอ้า นั่งไม่ได้อีกแม่ นะครับ เสิร์ชได้ไหม search ก่อน ไปครับผม search นะ ศัตรูมันจะใช้ AK ซะส่วนใหญ่นะ ใช่ไหม นะครับแต่ตอนนี้เราต้องทำอะไรเอ่ย ใครก็ได้เฮลมีพีด นั่งเรือ <laughs> คนชอบ เย็ดเอาเรื่องจะจัดเอาเรื่องจะจัดเอาเรื่องจะจัด โอ้ย โดดเลย เฮ้ยแล้วเราต้องทำอะไรต่อเอ้า จะรู้ไหมเนี่ย จะรู้ไหมเนี่ย ไม่ทำอะไรต่อวะ ทำอะไรต่อเนี่ย มันเหลืออันนึงอ่ะแล้วผมต้องทำยังไงอ่ะหรือว่าต้องว่ายไปลงน้ำอะไรอีก ฮะ ไปเช็คในน้ำสิ เฮ้ยตัวเชียร์เลยเด้อโห ปาปิรันย่าโอ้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 ยเธอ ไป แหมฉันไม่ไหวกับเธอแล้วนะ ทำยังไงต่อครับ อ๋อจริงๆนะผมงงมากเลยแบบ กูต้องทำอะไร ต่อ ข้ามหมดแล้วทำยังไงต่อ น่าคิดนะครับ อะไรครับเนี่ย มาเจอกับ ขุมสมบัติ แต่ทำยังไงต่อ
You were born for this. This moment right here.
อีเจ้ครับบอกกูได้ไหม เดี๋ยวผมลองออกนอกอาณาเขตหน่อยสิ เดี๋ยว มันมีเรือ ของผู้ร้าย
Such nice skin! How about I take it off you?
นี่เลยยังไม่จบเนี่ย เดี๋ยวศพมันลอยน้ำ เฮ้ยโอ้โหไอ้ ลืมไปมันยังมีไอสัตว์ประหลาดมันยังมีไอสัตว์ประหลาดอยู่มันยังมีสัตว์ประหลาดอยู่ไปปีน แม่ โอเค ทำไมเรือนี่มีอะไรอ่ะเอานั่ง ไป จอดจอดจอด โอเคครับผม ยังไงต่อครับยังไงต่อครับอีเจ คือต้องให้รอเหรอ ต้องรอเหรอ ผมต้องทำยังไงต่อ ผมว่าจบคลิปนี้ลงไปแล้วนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยแบบยังไงอ่ะ เดี๋ยว EP หน้าค่อยมา หาคำตอบกันทีหลังนะครับเดี๋ยวผมไปหาคลิปดูนะว่า ถึงภารกิจตรงนี้มันต้องทำยังไงนะครับเพราะว่า ผมก็จดบรรยาแล้วเหมือนกัน นะครับผมน่าจะต้องเริ่มทำจากตรงนู้นใหม่เลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมา ไม่เป็นไรนะครับ ครับผมก็ขอจบคลิปนี้เราเป็นเท่านี้ก่อนละกันนะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ แล้วเจอกัน